หนูเองแก
เอาน้ำอะไร
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวไปเอาด้วย
เบาๆเสียงดัง
แล้วแขกที่เข้ามา
ไปแอบเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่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 าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปถ่ายคลิปด้วย
แม่
แต่เขาทอดทอดก่อนเดี๋ยวเพิ่งปิดตู้ก่อนเดี๋ยวตู้ออก
มันต้องออก
ปึ๊บ
เอา เอาอะไร
ไหนดูดิ
เปล่า
เดี๋ยวเอาน้ำด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้ำเปล่า
หนูเลือกให้
อ่ะเขาเลือกเขาจะกินของเขาเองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
อ่า
เขาไม่เอาอันนี้ แม่ได้กินอันนู้นอื
อะไรอ่าเนี่ยเอาเอาเอา
ม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่ามาด้วยเนี่ยเนี่ย
น้ำมาน้ำตากัน
เย้
โอเคเดี๋ยวส่วนของป้าจอยนะ
มาระเบิดเลยนะ
ไอ้ไอ้การไม่เอา
ระเบิดเลยนะ
การอย่าทะลึ่งนะทะลึ่งนะทะลึ่งนะไม่ไม่ใส่
ยี่สิบสาม
ลุงตีอยู่ไหนครับป้าจอย
สีนอนมันสีนอนหาลูกสีอะ
ให้แม่ถือน้ำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
มาจะถ่ายรูปของตีเหรอ
การจะไม่ใช่หรอมันจะนั่นนะฝนจะตกแล้วอู้ป้าก็
ลุงเสิร์ชทำอะไรจ๊ะ
ตา
เอ้ยลุงตา
ตา ตา ตาอย่าเรียกลุง ตา
เอาลุงลุงไม่ชอบนะเขาหนุ่มขึ้นนะนี่
ตาขาการไม่เอามันก็เล่น
เดี๋ยวดูดิ โอ้โห คือยังคือยังไม่สุกไว
การพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเหลืองก่อนลูก
ขนาดนั้นเลย
การพอ
การซื้อหวยก็
ไม่ซื้อเลยยังไม่ได้ซื้อ
ไปกินห้าไม้
ซื้อปกติซื้อเป็นพัน
ลุงเสิร์ชซื้ออะไรครับ
ตาบอกให้เรียกตา
ตาเสิร์ชซื้ออะไรครับ
ยังไม่รู้จะซื้ออะไร จะมาขอเขากิน
ขอจะเสิร์ชจะขอ
จะมาขอ
ไหนซื้ออะไรมา ให้ตาเสิร์ชกินไก่จอก็แล้วกันเนาะ
หวยเลขอะไร
จะมาขอ
เอามาเร็วๆเข้ามานี่มานี่แม่
ไหนหวยเลขอะไร
พอแล้ว
หกสี่สองสาม
นาน
สี่สองสาม
เออ
หก สี่สองเฮ้ย
เออ
เอาเอาให้ได้เร็วๆ
นี่ถ่ายรูปยายจอยนะถ่ายรูปยายจอยนะ
เขามาถ่ายทุกวัน
ไหนบอกหวยป้าจอยดิ
เออถ่ายยังก็สวยนะก็สวยถ่าย
มาถ่ายไหมคะ
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
พอแล้วมันกระเด็นกันไม่เอาลูก
ฮะ
สี่สามหนึ่งหนึ่งครับ
เอาให้มันแน่สิวะ
แล้วกว่าจะกลับไปหลายเลขเนี่ย
ป้าสมจิต
จ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงขอผมขอดูนี่หน่อยนึง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเนี่ย เอาอะไรมาเนี่ย อันเนี้ย
มันดอกครับ
ตามพอแล้วพอพอ
ฮอทดอกหนูกินไม่เป็นน่ะ
อืม
ก็เดี๋ยว
เอาเอาตกลงจะไปเนี่ยบอกหวยเลขอะไรเนี่ย
โอ้โหปลาจอย
ไปจ่อยพ่อไปจ่อย
เอ้ย
เอาลงมา
เดี๋ยวจับ แล้วแพรวาเหรอครับ
นี
ถามหาลูก่สาวเขาเดี๋ยวลุงตีเขาเตะ
แพรวาแพรวา
แล้วแกนี่
ห้อง
แพรวาทำกันบ้าน
แกงฟอนหาน้องตีอะ
นะเห็นไหมน้องเขาทำการบ้านไม่ต้อง
อยู่ไหนตรงไหนตรงไหนทำกันบ้านตรงไหน
น้องก็ทำข้างบนหรอก
น้องเขาทำการบ้านเห็นไหมตัวเองทำยัง
น้องทำกันบ้านอยู่ข้างบน
น่ารักจังเลยดูสิเห็นบอกว่าเรียนเก่งด้วยเขาไม่คุยด้วยหรอกคนเรียนไม่เก่ง
บ้า อย่าพูดอย่างนี้แม่
เออใครบอกเรียน
แล้วบาสไปไหนครับ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวฝนตก
ใครบอกเรียนไม่เก่งเรียนเก่งเลยน่ะ
อืม ทำไมเพิ่ง
เรียนเก่งเนี่ยน่ะ เก่งจนครูให้เกียรติสอนละ
การไม่เอานะ
มันคงวิเกตสอนเนี่ย
อ่าฉลาด เก่งไอทีพวกเนี้ย
โอเค
โตขึ้นในอนาคตเป็นพนักงานขับรถทัวร์บริษัทนครแชร์ก็เหมือนเดิมเนาะ
ถอยออกมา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 ก่อนแม่
แมน
ขับรถทัวร์นครชัย
เก่งเก่งไอ
พ่อไปเลยถือหาบ้านซะแหละเป็นว่าอุป๊อปสวัสดีครับ
เนี่ยมาอีกแล้ว
โอ้โห
รู้จักเหรอ
รู้จักครับ
ข้างบ้านข้างกัน
เหรอบ้านครัวที่ไหนนะ
เดี๋ยวไปอยู่ใกล้กัน
แล้วเรียกว่าอะไรนะ
คุณป๊อก
หกสี่สาม
แล้วทำไมเรียกคุณป๊อปอ่ะ รถก็ป๊อปป๊อป
เขาชื่อเล่นเขาชื่อเล่นชื่อป๊อก
เจ็ดสี่ห้าสอง
อ๋อเมียเขา
เขานั่นแหละ
ใส่น้ำจิ้ม
อ๋อ
เมียเขาชื่อฝน
นะครับ
เหรอ
ฝนตก
แต่ว่านี่เรียกแต่ครัวอาทิตย์
อืมก็เรียกหัวที่นี่แหละแต่ก็เรียกแล้วคุณป๊อกก็ได้เขาบอกฮะ
จิ้มเผ็ดกินได้ไหม ไม่กินน้ำจิ้มเผ็ดใช่ไหมกินเผ็ดเป็นไหม
ไม่เอาเอาน้ำเอาน้ำนั่น
ไม่แกล้งถามว่าเผ็ด
เชือกขึงอ่ะ
เอาปะ
กินได้เปล่า
ด้านบนอ่ะแล้วเดินนะ
เอาเลยเอาเลยเอาอันนั้นอันนี้ก็แล้วกัน
เดินรอด
ไม่เหรอ
อืม
นี่คนนี้สงสัยไม่รอดแน่
พอแล้วค่ะ
พอพอพอป้าสมจิตเดี๋ยวเผ็ด
จ้า
เดินแอนหลังอ่ะแอนหลัง
เอา
อ๋ออยู่
รอด
มะเขือเทศด้วยป่ะลูก
ใกล้ๆบ้านครัวอาทิตย์เหรอ
พอละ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 
มะเขือเทศหน่อยเนาะ
อยู่ติด
อ่า เอามายาวหน่อย
ไอ้สอง
ราดซอสมะเขือเทศหน่อยหนึ่งครับ
หลังถัด
ของอร่อยนะครับ
มีเออ
อยู่อันแรกเหรอหรืออยู่อัน
ชุมชนถึงจะอยู่ในบ้านเรานะครับฝากวิเชียนไปด้วยนะครับบัตรสีม่วงตามเบอร์หนึ่ง
ไม่ใช่เขา มีมีตรงกลางหลังหนึ่งแล้วก็หนู
นะครับ
เดี๋ยวรอฟังเสียงเลือกตั้งก่อนเดี๋ยวค่อย
ขายอะไร
เนี่ยแม่ต้องไปคุมสอบแม่ไม่ได้ไปเลือกตั้ง
ไป
ขายอะไร
เขาจะไม่ว่าเหรอเนี่ย
ขายลูกชิ้นเบอร์หนึ่งนะแม่นะบัตรสีม่วงสีชมพูนะครับ เออ
ลูก
เออเขาเรียกอะไร
เอาไปเลยไม่เอาไม่
ขอบคุณค่ะ
พี่เชียนมา
ทะลึ่ง
นะเด็กๆเยาวชนสวัสดีครับพี่ฝากวิเชียนเบอร์หนึ่งด้วยนะเออลูกหลานเราเนี่ยนะเออออกกำลังกายดีๆ
ด้วยนะ เชียนมาเองนะ
ให้ผอมลงให้สูงนะลูก นะเออให้สุขภาพแข็งแรงนะครับนะขอบคุณนะครับฝากวิเชียนไว้ด้วยเบอร์หนึ่งนะครับขอบคุณนะครับเนี่ยเด็กๆและเยาวชนสวัสดีครับนะฝากวิเชียนเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนะครับบัตรสีม่วงนะบัตรสีม่วงตามเบอร์หนึ่งอ่าบัตรสีชมพูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับขอบคุณนะครับนะเด็กๆและเยาวชนนะครับนะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นลูกหลานเรานะครับ.
อะไรแม่ มา